เอาคนเรามาช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าอันนี้เนี่ย exit school เก้าระดับปานกลางเหมือนเดิมนะ มันระดับยากจะออกมาวันไหนไม่รู้แหละมา เรามาช่วยเพื่อนกัน โอ้ อะไรนี่ฉันเล่นปืนหนึ่ง โอ้ยมดมันเดิน เออหลบไปก่อน มันมีมอนสิ จะสุ่มเดินเนี่ย เข้าไปสักพักมันก็พัง รถไม่หอมนะเออน้ำมันหมดแห่งพัง เอ๊ะทำไงดีเนี่ย รถพังอ่ะไปไหนต่อไม่ได้แล้ว โอ้รถพัง ได้ฉันทำยังไงอะรถมันพังอะ โอ้ย ก็เจ็บ เดี๋ยวก็จะมีเหมือนกันนะรถ เราซ่อมรถเดินช่างเราได้ไหมได้ครับ อุ้ย ได้ได้โอเค อุ้ย ล้างเท้าอย่างนี้ก่อน ไปล้างเท้า เรามาล้างเท้ากันก่อนดีกว่า ล้างเท้าก่อนถ่ายคลิป มันจะสกปรกนะ ล้างเท้านะทุกคน คนไม่สบายต้องล้างเท้านะทำตามนี่หายแน่นอน ให้ล้างเท้าเสร็จแล้ว ถ้าเราก้มมาเยอะ โอ้ยจะล้มจะล้ม รองเท้าสะอาดเลย เฮ้ยใส่เห็นรองเท้าพี่กัน โอ้ย เดี๋ยวเวลาพักกินข้าว แต่วันนี้มีหลายเวอร์ชันนั่นเองแก้เป็นเวอร์ชันต่อไปจะเป็นเวอร์ชันต่อไป โอ้ยอาจจะระดับ easy ระดับ easy จ้ะ เคยวัดระดับให้ดูเลยนะแต่ละเกมอ่ะแต่ที่ทูแบบไม่มีวัดระดับ คือมันยากง่ายง่ายอย่างเดียวไง นี่ ทุกคนพอทุกคนได้มันเป็นเลเซอร์เก้าคุณมีเพื่อนเยอะแล้วคุณก็เลยต้องช่วยกัน นะครับโอ้ยเอ้ย อันนี้อยู่ในเมืองเหรอเออคำว่าอยู่ในเมืองใช่ เออโอ้ซ่อมยังไม่เสร็จเลยเนี่ยซ่อมก่อน เสร็จในที่หกรุ่นโอ้โหแอดมิน สงสารบ้างเถอะ โอ้ย จืดจืดเพิ่งไรกินข้าวละยำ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 พระเจ้าเสกเลยยำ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  ยำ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  โอ้โห อีกแล้ว เออ คาเฟ่ นี่มันกี่โมงยามเนี่ยเร็วอุ้ย ชื่อโอ้ถึงในที่เจ็ด คือจังหวัดระยองโง่นะที่เจ็ด โอ้ยเจ็บเจ็บ เออที่เจ็ดถึงจังหวัดระยอง รอนาทีที่เจ็ดนิดหนึ่ง ร้อนต้องสั่งให้คำสั่งให้ค่ะจะมันให้ไหม ต้องสแกนรหัสตรงนี้ถึงจะให้ เฮ้ย เป็น เหมือนนะทุกคนเหมือนกินมาทำบ้าง โปงหลังดีไหมเพื่อนดีอยู่ ถึงยอดและยองนะรีบไปซื้อบันไดก่อน แดดมันดี เฮ้ย เฮ้ย หมดมาก พอ พอครับขอซื้อบันไดหน่อยค่ะนี่บันไดห้องอ่ะ ซื้อบันไดมาแล้วไป ซื้อบันไดแล้วก็กลับไปเดินต่อ ซื้อบันไดแล้วก็กลับไป ที่เดินทางกลับนะ เดินทางกลับไปช่วย เพื่อนแล้วก็ไปช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่ง คนหนึ่ง ช่วยไปแล้ว หรือช่วยไปแล้วไง ไม่ที่มันไม่มีแล้วเห็นไหมไม่มี เชื่อไปช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่งถ้าโดนโอเคช่วยมันได้นะครับไป นั่นจะ ending นะ รู้สึกคือเวลาคุณช่วยเดี๋ยวแล้วคุณไม่คุณไม่ช่วยอีกคุณคุณช่วยไปแล้วนี่ โอ้ยวินถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปมันยังเขาหักเขา
อะไรอ่ะมินจะถ่ายคลิปจบยูทูบมึงเหรอนี่อัดอ่ะ
เปิดไปปิดไป
โอ้ยเจ็บชิบหาย
บอกแล้วบอกว่าปิดประตูแน่นๆปิดประตูบอกเคยแน่นเลย
โอ้ยจะยุดบนไหมเอนดิ้ง
ยังวันเข้าเด่นนี่ ความใจน่าจะสามเนาะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษ นี่เราได้ตั้งใจ